ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีราคาแพงนั้น ยังคงเป็นปัญหาที่ประชาชนให้ความสนใจกันอยู่ในขณะนี้ครับ ซึ่งในวันนี้ผมและสวทหนองบัวลำพูได้มาลงพื้นที่ที่ตลาดไนท์อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู เพื่อสอบถามผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับว่าปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และเราพอจะมีทางแก้ไขได้หรือไม่ รวมถึงนำเสนอมาตรการที่รัฐบาลใช้แก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคาแพงอยู่ในขณะนี้ครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้เลยครับ
โดยทั่วไปเรามักจะเคยชินกับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีราคาเกินกว่า แปดสิบ บาท แต่ในช่วงที่ผ่านมาราคาของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นกว่าก่อน เช่น ถ้าซื้อเลขเดียวกันหนึ่งคู่ อาจจะมีราคาที่ สองใบ สองร้อย บาท หรือ สองร้อยยี่สิบ บาทเลยก็ได้ รัฐบาลจึงวางแนวทางแก้ไขผ่านโครงการสลาก แปดสิบ ดังนี้ จำหน่ายสลากผ่านแอปเป๋าตังในราคา แปดสิบ บาท ซึ่งจะมีจำหน่ายทั่วประเทศภายในงวด สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเน้นไปที่ผู้จำหน่ายที่เป็นคนกลุ่มเปราะบาง และผู้จำหน่ายสลากจริงๆในพื้นที่ของแต่ละจังหวัด เพื่อเป็นผู้ขายให้กับผู้บริโภคโดยตรง ไม่ใช่การขายส่งหรือลักษณะของพ่อค้าคนกลาง และจากการลงพื้นที่สอบถามผู้จำหน่ายสลากในวันนี้ แนวโน้มของการแก้ไขปัญหายังอยู่ในระดับเริ่มต้น ซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่า หลังจากลงทะเบียนผู้จำหน่ายสลากเข้าระบบ รวมถึงจำหน่ายสลากผ่านแอปเป่าตังในงวดเดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงแล้ว ปัญหาสลากแพงจะเบาบางลงจนถึงหมดไปได้หรือไม่ สวทหนองบัวลำพูจะนำเสนอเรื่องราวต่อไปให้ได้รับทราบกันครับ